กันนะคะมีการสำรวจจากนิด้าโพลนะคะคุณผู้ชมถึงเรื่องของความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจในสายตาประชาชนค่ะปรากฏว่าไปสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะกลุ่มตัวอย่างบอกว่ารู้สึกหวาดกลัวภัยอาชญากรรมออนไลน์หลายรูปแบบค่ะทั้งพนันออนไลน์ทั้ง คอลเซ็นเตอร์ หลอกขายของออนไลน์ขณะที่ร้อยละสามสิบห้าเนี่ยบอกว่าไม่เชื่อมั่นการเสนอข่าวและการปฏิบัติงานของตำรวจนะคะอันนี้เป็นผลจากการสำรวจความเห็นจากนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เรื่องความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจในสายตาประชาชนคำถามแรกถามถึงความรู้สึกหวาดกลัวต่อภัยอาชญากรรมของประชาชนกลุ่มตัวอย่างร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า เนี่ยบอกว่าค่อนข้างหวาดกลัวรองลงมาร้อยละ สามสิบสาม บอกว่าหวาดกลัวมากค่ะ สำหรับประเภทคดีอาชญากรรมที่ประชาชนรู้สึกหวาดกลัวกลุ่มตัวอย่างร้อยละ สี่สิบเอ็ด นะคะก็เกือบจะครึ่งหนึ่งเนี่ยบอกว่ากลัวเรื่องอาชญากรรมออนไลน์อย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์การพนันออนไลน์หลอกลวงขายของออนไลน์รองลงมาร้อยละ ยี่สิบห้า บอกว่าคดียาเสพติดเช่นซื้อขายหรือเสพยาเสพติดหลอนจากการเสพยาขณะที่ร้อยละ สิบห้า บอกว่าคดีฆาตกรรมหรือทำร้ายร่างกายค่ะส่วนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการนำเสนอข่าวหรือการแถลงข่าวในการปฏิบัติงานของตำรวจปรากฏว่าร้อยละ สามสิบห้า บอกไม่ค่อยเชื่อมั่นรองลงมาร้อยละ สามสิบสี่ ระบุว่าค่อนข้างเชื่อมั่นและร้อยละ สิบแปด ระบุว่าเชื่อมั่นน้อยด้านสายงานของตำรวจที่ประชาชนชื่นชอบบอกว่าส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบแปด ชื่นชอบตำรวจสืบสวนอาชญากรรมอย่างเช่นฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบเสาะหาพยานหลักฐานจับกุมคนร้ายนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายเนี่ยถามกลุ่มตัวอย่างว่าลักษณะตำรวจที่ดีในมุมมองของประชาชนพบว่าร้อยละ สามสิบเอ็ด ระบุว่าตำรวจมีคุณธรรมในการปฏิบัติหน้าที่โปร่งใสตรวจสอบได้รองลงมาร้อยละ ยี่สิบห้า ระบุว่าทำงานรวดเร็วเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติซึ่งโพลทั้งหมดเนี่ยสำรวจช่วง สองถึงหก มกราคมจากประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในทุกภูมิภาคทุกอาชีพนะคะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมี หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตัวอย่างก็ใช้วิธีสุ่มสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในหลายขั้นตอนค่ะ
ค่ะ ช่วงหลังๆก็มีข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ
เยอะเลยค่ะ
อืม